สวัสดีสวยๆค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ไม่มีหัวข้อนะคะ คุณผู้ชม จะให้ไพ่สำรับนี้นะคะ แม่หมอจะหยิบขึ้นมานะคะ ไพ่ <laughs> เห็นไหมคะ ไปแล้วค่ะ คุณผู้ชม <laughs> เริ่ม เริ่มเลย แต่แต่ดึก อ่ะ แม่หมอจะ <laughs> เดี๋ยวนะคะ คุณผู้ชม เอ๊ะ แม่หมอก็ได้นอนนะ เดี๋ยวนะคะ คุณผู้ชมคะ แป๊บหนึ่ง อ่ะ อ่า นะคะ เรามาใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่ อยู่ในไพ่สำรับนี้นะคะ แม่หมอขอ ขอขมานะคะ <laughs> ขอขอโทษนะคะ คุณผู้ชมคะ แม่หมออาจจะนะอาจจะไม่ได้ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แม่หมอขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่คุ้มครอง ตัวของคุณคุณผู้ชมและ แม่หมอด้วยนะคะ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ อยู่ในไพ่สำรับนี้นะคะอ่ะขอให้แม่หมอ ทำนายไพ่ทำนาย ไพ่ได้ด้วยความแม่นยำและราบรื่นด้วยนะคะ สาธุค่ะ เริ่มนะคะ อ่าแม่หมอ <laughs> ยังโอ้พี่ไพ่ยังนะคะเออแม่หมอขอ อนุญาตนะคะ ขออนุญาต ใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ ดูดวงชะตาของคุณผู้ชมที่เข้ามาพบคลิปนี้นะคะ ตัวของแม่หมอด้วยนะคะ สาธุค่ะ อ่ะเริ่มนะคะ หวังว่าคงราบรื่นนะคะ อ่ะไพ่ใบแรกไพ่จะบอกอะไรนะคะ นะคะ ไพ่บอกเรื่อง การเงินอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม ไพ่จะให้แม่หมอเล่าเล่าเรื่อง การเงินนะคะ การเงินกับบุคคล บุคคลกับการเงินนะคะ เกี่ยวข้องกับบุคคลและการเงินนะคะอ่ะแล้วไพ่ใบที่สอง บุคคล บุคคล บุคคลว่าสัน <laughs> บุคคลที่เกี่ยวกับการเงินและเกี่ยวกับคุณนะคะ คลิปนี้เพราะไพ่ไพ่ใบแรกบอกมาอย่างนั้นนะคะ แล้วเราก็มาต่อ อุ้ย บุคคลที่มีปัญหา บุคคลที่มีปัญหากับคุณเกี่ยวกับเรื่องการเงิน เกี่ยวกับเรื่องการทำธุรกิจ นี่นะคะ คนคนนี้ มีปัญหากับคุณ ปัญหาที่เกิดขึ้นที่ทำให้คุณสองคนบาดหมางใจกันหรืออาจจะเลิกคบกันนะ มีปัญหากันอย่างรุนแรงคือเรื่องเงินกับเรื่องธุรกิจนะคะ มาต่อ แล้วไพ่จะบอกอะไรอีกนะคะแม่หมอจะเล่าไปตามที่พี่ไพ่ออกมานะคะ วันนี้เราไม่มีหัวข้อกันนะคะ ตามไพ่เลยนะคะ เป็นคนที่คุณไว้ใจอาจจะเป็นญาติก็ได้นะคะ เป็นแม่เป็นพี่สาวนะนะคะ เป็นแม่เป็นพี่สาวเป็นพี่ป้าน้าอาคนที่ <coughs> เพราะว่าไพ่ใบนี้ ลักษณะเป็นคนในครอบครัวที่เป็นผู้หญิง เป็นผู้หญิงที่มีอายุมากกว่าคุณ นั่นแหละ คนที่มีประเด็นเรื่องเงินกับคุณนะคะอ่ะแล้วอะไรต่อนะคะ ก็ถ้าพี่ไพ่ออกมายังไงแม่หมอก็จะเล่าไปตาม เขาเคยช่วยคุณจริงๆนะคะ ช่วยช่วยคุณให้ได้มีงานนะ มีธุรกิจ ช่วยคุณให้คุณได้ทำธุรกิจร่วมกันนะ แต่เขาเป็นคน เขาอาจจะเป็นคนที่ออกออกทุนนะคะ เป็นคนใช้เงินทุนให้คุณ ให้คุณทำธุรกิจทำไมถึงมีเรื่องนี้คะ แล้วพี่ไพ่จะบอกอะไรอีกนะคะ แม้วันนี้วันนี้พี่ไพ่กระโดดกระโดดแบบพี่ไพ่ไม่อยู่ พลังงานของพี่ไพ่แรงๆนะคะ ทำไมพี่ไพ่ถึงเล่าเรื่องนี้นะคะ เรื่องเงินนะคะ พี่ไพ่เล่าเรื่องเงินนะคะ <coughs> สิบเหรียญ เล่าเรื่องบุคคลคนนี้ที่เคยช่วยเหลือคุณ เคยมีประเด็นกันเรื่องการเงิน เขาเคยใช้เป็นคนที่ออกเงินให้คุณทำธุรกิจ เขาอาจจะเป็นคนที่มีเงินคนในครอบครัวคนที่มีฐานะ เขาอาจจะหาเงินมาด้วยตัวของเขาเองนะ เพราะเขาเป็นคนที่ขยันนะคะ The Emperor ขึ้นมา ผู้ใหญ่ที่เคยช่วยเหลือคุณ ไพ่บอกว่าผู้ใหญ่คนที่ เคยช่วยเหลือคุณ ผู้ใหญ่อะก็เป็นได้นะคะ คน คนในครอบครัวที่มี อายุมากกว่าคุณฐานะที่แบบเป็น เป็นพี่เป็นคุณพ่อนะคะ เป็นคุณพ่อเป็นคุณแม่เป็นพี่เป็นป้าก็ได้นะคะ แต่อายุต้องเยอะกว่าคุณนะเขาเคยช่วยเหลือคุณ มาดูกันต่อนะคะไพ่จะบอกอะไร คนที่เคยช่วยเหลือคุณเรื่องการเงินเนี่ย วันนี้ไพ่บอกเกี่ยวกับ ความช่วยเหลือเรื่องการเงิน คนที่เคยช่วยเหลือคุณเรื่องการเงิน คนคนนั้นเป็นคนที่มีครอบครัวแล้ว เขาทำผิดกับครอบครัว นี่นะคะ เป็นคนที่มีครอบครัวแล้ว เขาทำผิดศีลธรรม เขาทำผิดกับครอบครัวเพื่อที่จะมา ช่วยเหลือคุณ เหมือนไพ่บอกมาว่านะคะ คนคนนั้นตอนนี้เขาได้รับ เหมือนเขาได้รับ กฎแห่งกรรมแล้วนะคะ ที่เขาทำผิดกับครอบครัว เหมือนไพ่จะออกมาเตือนว่าถ้าคุณมีอยู่ ถ้าคุณ มีเรื่องนี้อยู่ ไพ่บอกว่านะคะ เหมือนไพ่ออกมาเตือนเรื่องกฎแห่งกรรมนะคะ คุณผู้ชม เตือนทั้งเขาแล้วก็เตือนทั้งคุณด้วย อ่ะ ไพ่จะบอกอะไรอีกนะคะ วันนี้แม่หมอเล่าไปตามที่ไพ่ออกมาเลยนะคะ เป็นเรื่องของ คุณผู้ชมท่านใดนะคะ ถ้าเข้ามาแล้วก็รับฟังนะคะ คุณผู้ชม รับฟังไปกับแม่หมอนะคะ มันเป็นคือเรื่องของใครนะคะ เรื่องของ แล้วก็มีเรื่องของคนที่ คุณ บอกเขาไปแล้ว คุณบอกการติดต่อเขาไปแล้ว จะ ด้วยเรื่องสาเหตุอะไรก็ตาม คนคนนี้คุณได้ บอกการติดต่อกับเขาไปแล้วนะคะ เขาอยู่ติดกับไพ่ คนที่มีเจ้าของแล้วนะคะ เหมือนคุณกับเขา ได้จบกันไปแล้วนะคะ เหมือนต่างคนต่างรู้ว่า เป็นไปไม่ได้และมันเป็น มันคือ กรรมนะคะ มันคือการทำผิดกับครอบครัว มันเป็นเรื่องของ การทำผิดศีลธรรมอย่างรุนแรงนะคะ คุณกับเขามีการบล็อกการติดต่อและก็จบกันไปนะคะ แล้วไพ่จะบอกอะไรอีกนะคะ ต่อ พี่ไพ่จะบอกเรื่องอะไรนะคะ แม่หมอก็ลุ้น <laughs> ลุ้นตามพี่ไพ่นะคะ เรื่องวันนี้คือเรื่องของใครนะคะ สิบดาบก็ขึ้นมาอีกแล้วนะคะ ปิดสิบดาบ น่ากลัว สิบดาบ วันนี้ไพ่บอกเรื่องราวของความเจ็บปวดในอดีตที่ผ่านมา อ่า เอาแค่นี้นะคะ เพราะว่าไพ่บอกแค่นี้ เรื่องที่ เกิดขึ้นกับคุณในอดีตที่ผ่านมาเป็นเรื่องที่เลวร้ายเจ็บปวด ทุกข์ทรมานแสนสาหัสนะคะ อ่ะ ใบนี้เอาเลย มีคนทำร้ายกัน มีคนทำร้ายจิตใจกัน นะคะ เหมือนไพ่เล่าเรื่องของคนที่มีอดีตที่แสนจะ เจ็บปวดนะคะ เรื่องเกี่ยวกับ การทำร้ายกัน การทรยศหักหลังกันนะ แม้กระทั่งเรื่อง เริ่มตั้งแต่เรื่องคนรักคู่ครองไปถึงเรื่องญาติพี่น้องเรื่องเพื่อนฝูงได้ทั้งนั้น มีคนทำร้ายจิตใจกัน และต่างคนต่างก็ยังฝังใจอยู่ เหมือนฝังใจกับอดีต ดูสิคะ ไพ่สิบดาบสามดาบ แล้วก็แปด แล้วก็ห้าถ้วย มีความมีคน <laughs> มีควย ขอโทษนะคะคุณผู้ชม มีคน หมอกับเว้าไป เว้าอีหยังผิดออกสื่อบ่เนาะนี่นะคะคุณผู้ชมแม่หมอขอโทษนะคะ ขอโทษคุณผู้ชมแล้วก็ขอโทษสื่อ นะคะ ขอโทษนะคะคุณผู้ชมมัน บางทีคำพูดคนเราอะนะคะมันพูดเร็วเกินไปมันก็พลาดนะคะแล้วแม่หมอก็ไม่อยากจะตัด ไม่อยากจะตัดคลิปวิดีโอนะคะมันถ้าตัดออกไปแล้วมันมันมันไม่ต่อเนื่องนะคะ คนเราก็พูดผิดได้นะคะคุณผู้ชมเป็นแค่ปุถุชนคนธรรมดาธรรมดาค่ะ นี่นะคะคุณผู้ชมดูสิบดาบ สามดาบแล้วก็ ห้าถ้วย คลิปนี้ไพ่สำรับนี้กำลังเล่าเรื่องของคนที่มีความหลังที่แสนจะเจ็บปวดนะคะ อ่ะไพ่จะบอกอะไรต่อ อดีตที่แสนเจ็บปวดแล้วอะไรต่อนะคะ มีคนกำลังพักใจทำใจพักผ่อนหลบลี้หนีผู้คน เข้า เข้าหาธรรมะ เข้าหาธรรมะ กลับมารักตัวเองนะคะ พยายามฟื้น ฟื้นฟูจิตใจร่างกายนะคะ คุณกำลัง ฟื้นฟูทั้งจิตใจและร่างกายให้ ก้าวต่อไปด้วยตัวคุณเองนะคะ คนที่กำลังฟื้นฟูจิตใจนะคะ คนที่กำลังฮีลใจตัวเองนะคะ คุณผู้ชม มาดูกันต่อไพ่จะบอกอะไรคะ คุณกำลังจะมีข่าวดี กำลังจะมีบุคคล บุคคลคนหนึ่ง ไม่รู้ใครนะคะ เขากำลังจะเข้ามาในชีวิตนะคะเนี่ย คุณกำลังจะมีคนเข้ามาในชีวิตของคุณ นะคะ มาดูกันต่อนะคะ ไพ่บอกว่าจะมีบุคคลคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตของคุณ แล้วจะเข้ามาอย่าง รวดเร็ว แล้วกำลังมาด้วยนะคะ ไพ่จะบอกอะไรอีกนะคะ แล้วก็บุคคลคนนี้จะทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนไป เปลี่ยนไปในทางที่ดี เปลี่ยน เปลี่ยนไปเป็นหน้ามือ เป็นหลังมือ หลังมือเป็นหน้ามือนะคะ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนเพราะบุคคลคนนี้นะคะ ไพ่บอกอย่างนั้นนะคะ คุณผู้ชมพลังงานของใครนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ว้าว เคาะกระดิ่ง กิ้ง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  บุคคลคนนี้จะนำ สิ่งดีๆมาให้คุณ จะพาชีวิตของคุณไปสู่จุดหมาย จะพาคุณเริ่มต้นใหม่ จะพาชีวิตของคุณ เริ่มต้นใหม่ที่ดีนะคะ บุคคลคนนี้จะนำความเปลี่ยนแปลง เป็นเรื่องที่ดีๆ เขาจะนำโชค ดีมาให้คุณ จะนำสิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆ เป็นความสัมพันธ์ดีๆ ถ้าเขามาแบบคู่รัก คนคนนี้จะเป็นคนที่รักจริงนะคะ รักจริงมั่นคง คุณจะอาจจะได้มีความสัมพันธ์กับคนที่ดี มีอนาคต ที่สดใสกับบุคคลคนนี้นะคะ อ่ะ ไพ่บอกอย่างนั้นนะคะ คุณผู้ชม ว้าว นะคะ ขออีกครั้งหนึ่ง กิ้ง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  คุณผู้ชมจะได้รับ ชัยชนะ ได้รับมงกุฎ ได้รับช่อมะกอกแห่งความสำเร็จในชีวิต ว้าวนะคะ คุณผู้ชม บุคคลคนนี้จะเป็นคนที่ดี เป็นคนดีเป็นคนที่นำนำพาสิ่งดีๆมาให้คุณแล้วจะพาคุณ นะคะ เขาเรียกอะไรนะ เป็นคู่ที่ดี เป็นคู่ที่หนุนหนุนดวงหนุนนำนะคะ ทำให้ ชีวิตของคุณดีขึ้นนะคะ ดวงสมพงษ์นะคะคุณอาจจะได้พบคู่ บุพเพสันนิวาสก็ได้นะคะคุณผู้ชมไพ่บอกอย่างนั้นนะคะ อ่ะแม่หมอเล่าไปตามไพ่นะคะวันนี้ไม่มีหัวข้อนะคะ พี่ไพ่อยากจะสื่อสารอะไรถึง ถึงคุณผู้ชมที่เข้ามานะคะ ไพ่ยิปซีนี่นี่เป็นไพ่ เป็นการดูดวง ชะตา ที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะคุณผู้ชม อยู่ที่ความเชื่อด้วยนะคะ เห็นไหมคะชีวิตของคุณจะมีการ ปรับสมดุลชีวิตของคุณจะดีขึ้นนะคะอดีตที่แสน เหมือนเจ็บมากอะนะคะเจ็บปวดทุกแสนสาหัสไม่ว่าจะเป็นการหลอกลวงการพบคนที่ไม่จริงใจทำร้ายคุณ ต่อไปนี้ชีวิตของคุณ การใช้ชีวิตของคุณจะมีการปรับสมดุลดีขึ้นนะคะเห็นไหมชีวิตเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ และคุณก็จะใช้ชีวิต ของคุณอย่าง มีความอะไรนะเขาเรียกสม สมดุล <laughs> มีความสม ปรับสมดุลชีวิตอะนะคะ ดีทุกอย่างเลยนะคะคือคืออยู่ในความพอดีนะคะเนี่ยสองเหรียญ ไพ่บอกว่าคุณจะอยู่ เดินทางสายกลางไม่มากไปไม่น้อยไปนะคะ ทุกคนเกิดมาก็ต้องมีความทุกข์นะคะความสุขแต่คุณจะ รู้จัก นะเห็นไหมคะคุณจะรู้จักแบ่งแยกนะคะทุกข์คุณก็จะคุณก็รู้ว่าคุณทุกข์นะคะแล้วก็น้อมรับใช่ไหม พอคุณสุขคุณก็จะไม่สุขเกินไปคือคุณจะเดินทางสายกลางนะคะ อาแม่หมอพูดไปตามไพ่นะคะคุณผู้ชมพลังงานของใครนะคะ ถ้าตรงกับพลังงานของใครก็รับ ก็รับนะคะคุณผู้ชมรับก็รับแต่สิ่งที่ดีๆบวกๆเท่านั้นนะคะ อ่ะมาดูกันต่อว้าวนะคะ คนคนนี้เหมือนคน เป็นคนเก่าๆนะ ที่เคย เขาอาจจะเคยแอบรักคุณนะอืมคนคนนี้เป็นคนเก่านะคะ คนที่จะเข้ามาเนี่ย แต่ไม่ใช่คนเก่าที่ทำร้ายคุณนะเป็นคนเก่าที่ คุณอาจจะไม่ได้มีความสัมพันธ์ กันแบบลึกซึ้งอะนะคะอาจจะเป็นแค่รู้จักกันนะคะ ไพ่บอกว่าคุณจะมี เงินเก็บนะคะ ช่วงนี้คุณทำอะไรเนี่ย เงินจะเข้ามานะคะ เงินจะเข้ามาหาคุณเห็นไหมคะ เต็มไม้เต็มมือนะคะ คุณผู้ชมสี่เหรียญเนี่ย สี่เหรียญสำหรับนี้ไม่ใช่การ ไม่ใช่การเงินที่ขาดแคลนเลยนะคะ สี่เหรียญสำหรับนี้ดูสิคะเงินเต็มไม้เต็มมือ เงินเต็มห้องเงินเต็มบ้านนะคะ คุณต้องจัดการกับการเงินนะคะ จนไพ่ใบนี้แม่หมอมองว่า เงินเยอะเงินมากนะคะ จนคุณ ไม่มีที่เก็บเงินนะคะ คุณต้องเพิ่ม คุณต้องเพิ่มบัญชี คุณต้องเพิ่มกระเป๋านะคะ คุณต้องเพิ่มเซฟ ตู้เซฟนะคะ คุณผู้ชม <laughs> ดีจังเลยนะคะ คลิปนี้ เอ้ย เห็นไหมคะ ชีวิตของคุณต่อไปนี้จะมีแต่คนดีนะ The Lover นะคะ ถ้าเป็น ถ้าทำงาน ถ้าเริ่มต้น ทำงานใหม่ ถ้าคุณ สมัครงานแล้วคุณเริ่มต้นงานใหม่ ไปทำงานที่ใหม่อ่ะ คุณจะมีแต่เพื่อนร่วมงานที่ดีนะคะ ถ้าคุณยังโสด คุณก็จะพบ คุณก็จะมีคนเข้ามารักคุณนะคะ คุณจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ ถ้าคุณทำธุรกิจ เริ่มธุรกิจใหม่เนี่ย คน คนที่มาร่วมธุรกิจกับคุณเนี่ย คู่บัดดี้เนี่ย ก็จะเป็นคนที่จริงใจนะ เป็น เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีนะคะ อ่า ดีจังเลยนะคะ ไพ่จะบอกอะไรอีกคะคุณผู้ชม นะแม่หมอจะเล่าไปเรื่อยๆนะคะ ว้าว จบไหมคะ อืม ไพ่บอกว่า สิ่งที่คุณเจอมามากมายนะคะ ไม่มีใครเจอเท่าคุณอีกแล้วนะคะ สามดาบสิบดาบเนี่ยนะคะ สามดาบสิบดาบห้าถ้วย เป็นสิ่งที่กว่าคุณจะ ผ่านมาได้ จนถึงณวันนี้นะคะ จนที่ วันที่คุณถือดาบเล่มนี้ มันหนักหนาสาหัสนะคะ ไม่มีใครรู้เท่าตัวคุณ คุณจะอธิบายให้ใครฟังมันก็ไม่ไม่มีใครรับรู้ได้ถึงความเจ็บปวด ถึงความทุกข์ ถึงความลำบากที่คุณเจอมานะคะ แม่หมอจะขอจบแค่ใบนี้นะคะ มันเป็นเขาเป็นไพ่ ไม่ไม่เรียกเขาว่ามันนะคะคุณผู้ชม เขาเป็นไพ่ ไพ่หนึ่งดาบเนี่ยเขาเป็นไพ่ที่ดี เขาเป็นไพ่ที่ ชีวิตเขาไม่ได้โรยมาด้วยกลีบกุหลาบ ชีวิตเขาต้องต่อสู้ฝ่าฟัน แต่เขาสามารถฟันฝ่าอุปสรรคมานะคะ จนถึงวันนี้เห็นไหมคะ มีทั้งคน ที่ดีเข้ามาแล้วนะคะ มีทั้งความสำเร็จนะคะ เพราะตัวคุณเองนะคะคุณผู้ชม ว้าวนะคะ คลิปนี้ไพ่เล่าเรื่องของคนที่ต่อสู้ เป็นคนเป็นนักสู้นะคะ เป็นนักต่อสู้ เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ แล้วก็เป็นคนที่แข็งแกร่ง เป็นคนที่เก่งนะคะ เก่งนี้ไม่ใช่ว่าเก่งไประรานคนอื่นนะคะคำว่าเก่งของแม่หมอนี่ก็คือ เก่งในการใช้ชีวิตนะ รู้จักปลอบใจตัวเองด้วย รู้จักใช้ชีวิตนะคะ คุณหลุดพ้นทุกอย่างมาได้ด้วยตัวคุณเองนะคะ คุณผู้ชมคลิปนี้แม่หมอ รู้สึกชอบนะคะ พลังงานของคุณไม่ว่าคุณจะเป็นใครนะคะ คุณคือคนที่มีค่าที่สุดนะคะ เป็นคนเก่ง เป็นคนดี วันนี้คุณได้รับชัยชนะนับจากวันที่คุณเข้ามาพบคลิปนี้ ชีวิตของคุณจะพบแต่สิ่งดีๆ คนดีๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่หมอขออวยพรนะคะ ให้อำนาจให้อำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ จงดลบันดาลให้ชีวิตของคุณนับจากวันนี้ไปนะคะ ไม่มีอุปสรรคอะไรเข้ามานะคะ ให้พบให้พบหนทางสว่างนะคะ คุณผู้ชม แล้วก็ทำอะไรก็สำเร็จนะ เห็นไหมนะคะ คุณผู้ชมแม่หมอจะจบให้คุณผู้ชมดูไพ่นะคะ ฝ่าฟันอุปสรรคจนวันนี้คุณได้ได้อยู่อย่างแบบแข็งแกร่งนะคะ เห็นไหม แข็งแกร่งด้วยตัวคุณเอง แล้วก็ได้รับชัยชนะนะคะ ชอบมะกอก ว้าวว้าวนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนะคะ คุณผู้ชม ขอให้คุณผู้ชมมีแต่ความสุข มีแต่ความสำเร็จ พบแต่คนดีๆ สมหวังทุกสิ่งทุกประการนะคะ สวัสดีค่ะ